You know I'd only let you down. I say you don't know what you're doing. I wonder why you come around when you see this storm is brewing. Monica, Monica, was a lover or was it a dream? Or was it something more than what it seemed? I'll just sit about here in between and let you think about it. That ain't no good, and that would be wrong. I know too well how the night goes long. When you're waiting on someone and you're hearing every sound. When your head is hit the ceiling and your heart's out on the ground. Monica, Monica.
และแล้วก็ได้วันนะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับงานมีตติ้งครอบครัว japanbb ค่ะ จะจัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ วันเสาร์ตอนเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึง สิบห้า นาฬิกาค่ะ จัดที่ร้านเพลินนะคะ ตรงวิภาวดีซอย สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ค่ะ จะแบบอยู่ตรงริมถนนเลยนะคะ เดินทางง่าย ที่จอดรถมีเยอะมากประมาณแบบ สองร้อย คันเลย แล้วก็ถ้าเกิดนั่งรถไฟฟ้านะคะ ก็นั่งไปลงที่สถานีหมอชิดนะคะ หรือรถไฟใต้ดินก็สถานีจตุจักรค่ะ แล้วก็ต่อรถเมล์ก็ประมาณ สาม ป้าย หรือว่าจะนั่งแท็กซี่ต่อไปอีกประมาณ สาม กิโลก็ถึงค่ะคือคุณตาก็ไปดูสถานที่แล้วก็ไปจองห้องไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จุได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนค่ะ ก็จะมีเป็นบุฟเฟ่อาหารไทยนะคะ ราคาคนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็มีของที่ระลึกให้ด้วย เข้าไปลงทะเบียนได้ใต้ลิงก์ในคลิปนี้เลยนะคะ จะใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ เป็นลิงก์สำหรับกดลงทะเบียน แต่ถ้าเกิดว่าใครลงทะเบียนทางลิงก์ไม่ได้ก็ส่งไปทางไลน์นี้นะคะ ที่อยู่ข้างใต้นี้ค่ะ ก็มาพบปะพูดคุยสังสรรค์กันในงานได้ค่ะ มีกิจกรรมมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ พอครบจำนวนคนก็จะปิดรับนะคะ เพราะว่าสถานที่จำกัดค่ะ ก็มาเจอกันได้เดือนหน้านะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่า เด็กบ้านเราทั้งเลโอริคุรินะรวมถึงปั๊ปป่านั้นเป็นคนที่เรียกว่า introvert มากนะคะ น่าจะแบบออกอาการค่อนข้างจะขี้อาย แล้วก็อาจจะไม่กล้าพูดอะไรมากนะคะ ในงานก็อาจจะมีแต่บีที่พูดอยู่คนเดียวเหมือนแต่ละวันนั่นเอง <laughs> แต่ก็เข้าไปคุยไปเล่นกับเด็กๆได้เลยนะคะ เป็นการแบบฝึกให้เขาได้กล้าแสดงออกด้วยค่ะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อลงทะเบียนกันเข้ามานะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาค่ะ
หมาหมากินข้าวเข้าห้องน้ำวิ่งเล่นอะไรกันไปหลายชั่วโมงนะคะ ก็ให้ขึ้นอยู่ข้างบน ทีนี้ก็แมวแมวกินขนมกันบ้าง นี่ค่ะเวลารวมตัวกันก็จะเกือบครบนะคะ มีตัวหนึ่งไม่ออกมาคือน้องยูเนียนค่ะ หลบอยู่ใต้โซฟาในนี้นะคะ อ่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ยออกมาตอนเขากินหมดแล้วไหมลูก ยูเนียนจะเหลือถึงหนูไหมอ่ะ ไม่เหลือแล้วมาให้หมดแล้วอ่ะ นั่นไง มาช้าอดกินเลย นี่ และคือเมื่อกี้มีเรื่องระทึกขวัญนะคะ ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราให้หมาขึ้นไปใช่ไหมหมาเขาก็จะเข้ามาทางนี้ แล้วแบบไม่ได้ปิดสนิทประมาณแบบมันปิดประมาณอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวนี้มันมีน้องแมวช่างรู้ เปิดประตูเองค่ะ เนี่ยเปิดอย่างนี้เลย ก็มีแมวออกไปสามตัวนะคะ โดลา เทียร่า แล้วก็จินนี่ เป็นเด็กเป็นเด็กกล้า เด็กคนอื่นเขาไม่ค่อยกล้าออกหรอกกลัว โอ้ย ตกใจหมดเลย รีบวิ่งไปเก็บเข้ามา แล้วก็นับจำนวนนะคะ ก็โอเค ครบอยู่ครบ อู้ ตรงนี้มี สิบสาม ตัว แล้วก็ในห้องทำงานสองตัวคานกับลูมินะ หนูนะหนูเปิดประตูเป็นแล้วเอาใหญ่เลยแต่ละคน โอ้ย เดี๋ยวหมาต้องล็อกบ้านอีกแล้วเนี่ย อืม คือช่างเขาไปตัดต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรมาบอกว่าให้ไปเช็คงานค่ะ อุ๊ย เสร็จแล้วมากวันเดียวจบเลย เนี่ยมาถึงแล้วนะคะ เขาก็กำลังทำอยู่ค่ะ จะเสร็จแล้ว เขามาทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ภายในวันเดียวเสร็จเลย เนี่ยมาดูโฉมหน้าบ้านที่แบบว่าดูโล่งๆขึ้นเยอะมาก คือแบบ ดูดีขึ้นเยอะมาก เพราะว่าเนี่ยโล่งหมดเลยแล้วมันแบบมองเห็นว่าแบบ เออ นี่ถ้าเกิดคนมีลูกใช่ไหมคะ ก็ต้องคิดมองออกว่าแบบหน้าร้อนก็ลูกมาวิ่งเล่นมาทำอะไรตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้ก็ทำเป็นมุมสวนสวยๆเหมือนเดิมค่ะ นี่ โอ้โห โอเคแล้วคราวนี้คือแบบ คนมาดูน่าจะโอเคขึ้นเยอะมาก จากที่ว่าความประทับใจแรกค่ะที่มาดูอะไรอย่างนี้นะคะ คือที่ไม่เอาออกหมดนะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ คือรอบเนี้ยคือเอาออกเท่านี้นะคะ ตรงนี้ รวมไปถึงด้านหลังนะคะ นี่เดินมาดู โอ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย เรียบงาม อืม เนี่ย แล้วคงไว้ให้มีความน่ารักสวยงามตรงมุมนี้นะคะ อ่า แล้วก็มุมตรงข้างรถอะค่ะ ตรงนี้ก็เอาออก แล้วก็ที่เอาออกอีกตรงนึงก็คือต้นไม้ต้นนี้ที่มันแบบดูสูงเยอะเกินไปนะคะ แต่ตรงนี้เราไม่ออกเพราะเขาบอกว่า เออ มันเป็นแบบเหมือนกับรั้วกั้นมันมีบ้านข้างๆใช่ไหมคะ ให้มันดูมีอะไรกั้นบ้านข้างๆเขาหน่อยดีกว่า ไม่โล่งๆไปทีเดียว หมดเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่นเยน แต่ถือว่าถูกนะคะ ถูกเลยแหละ คิดว่าถูกกว่าที่อื่นแล้วแหละ เพราะว่าขอร้องเขาคุยกับเขาว่าเดี๋ยวหลังต่อไปก็จะให้เขาไปช่วยทำอีกนะคะ ป้าป่าก็ยังว่านะทำไมได้ถูกจัง แล้วก็ถ้าเราเอาด้านหน้าออกมันก็จะยิ่งแพงไปอีกนะ แล้วมีแต่ต้นสวยๆใหญ่ๆด้วยก็เสียดายจริงๆ ต้น ต้นตรงเนี้ยมันแบบ มัน มันสวยนะคะ มันสวยแล้วมันก็แบบน่ารักแล้วด้วย แล้วก็มีสีแดงๆด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยเก็บมุมนี้ไว้ให้เป็นมุมสวน แต่พอตรงที่มันไม่ใช่มุมสวนรกๆออกมันก็เลยดูดีขึ้นมา คือแบบอยากคงคอนเซปต์นะคะว่าแบบเนี่ยมองจากในบ้านมองออกมา มันก็จะยังมี เห็นสวนอยู่อะค่ะ เป็นบ้านสวน แล้วก็อีกอย่างคือเดี๋ยวเราลองออกไปมองจากข้างนอกนะคะ อ่า มองจากข้างนอกก็ไม่เห็นภายในบ้านซะทีเดียวนะคะ นี่ก็คือข้อดี เพราะว่าถ้ามันโล่งๆคือแบบคนมองมาก็เห็นในบ้านเลยเงี้ย มันก็จะ ดูไม่เป็นส่วนตัว โอเค คราวนี้ผ่านแล้ว โอเคผ่านแล้ว คือตรงนี้เราก็จะไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะคะ อืม ถ้าเกิดว่าเอาหญ้ามาปูมันก็จะกลายเป็น อืม มันก็จะมีวัชพืชขึ้นมาอีกอะค่ะ ก็ปล่อยอย่างนี้แหละ ให้ ให้คนที่เขามาเช่าเขา เขาคิดดีกว่าว่าเขาจะทำอะไรยังไง ฟรีสไตล์ไป อย่างปูหญ้าเทียมนี่ก็จะไม่นะ เพราะว่ามันดู มัน มัน มันดูไม่ ไม่ ไม่เข้าอ่ะ มันดูแบบ สีเด่นเกินไปนะคะ ก็เลย ไม่ทำแนวปูหญ้าเทียม แต่นี่คือ คือเขาก็แบบ เออ โรยตัวที่แบบว่าไม่ให้พวกวัชพืชขึ้น ฆ่าวัชพืชหมดแล้วค่ะ ส่วนเรื่องการปูคอนกรีตนะ อันนี้ต้องเลิกคิดไปเลยนะ เพราะว่าการปูคอนกรีตเป็นอะไรที่แพงที่สุดเลยค่ะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ค่ะ ให้ ให้ลูกค้าที่จะมาเช่าบ้านดู ถ้าใครโอเคก็โอเคแล้วทีนี้ อ่ะ ไม่รกไม่อะไรแล้ว แล้วตรงเนี้ยคือ อันนี้มัน มันดูแลไม่ยากอะไรค่ะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ยคือโอเค อาจจะมี อาจจะแบบตกแต่ง ตัดตกแต่งอะไรตรงนี้นิดนึง ถ้ามันแบบ พุ่มๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ยากละ มีความงาม ดูเป็นสวนญี่ปุ่นญี่ปุ่นดู ด้วยบ่ออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ นี่ก็บอกให้เขาเอาที่มันเป็นหญ้าๆรกๆออกนะคะ มันก็เลยโล่งๆหน่อยด้านล่างเนี่ยที่มันเป็นหญ้าๆก็เหลือแต่สวยๆไว้ก่อน นี่ต้นนี้มีดอกไม้ด้วยนะคะกำลังจะบานแล้ว อุ้ยสวยเลย นี่บานมาแล้วดอกหนึ่ง สวยด้วย แต่พูดถึงตัวบ้านบ้านเนี่ยคือตัวบ้านดีอะตัวบ้านสวยเลย โมเดิร์นด้วย โอเค พอใจละ กลับบ้านได้อะ อาหารป่าก็อย่างง่ายนะคะ ต้มจับอุบลแล้วก็ผัดผักข้าวอ่ะ อ๋อขาวๆเล็กๆนี่คือมัชเมลโล่เล็กๆเนาะอืม
みんなも。
แล้วก็ได้เวลามาทำงานตอนดึกกันต่อนะคะ วันนี้ก็ทำงานได้เยอะค่ะ วันนี้ทำงานทั้งวันเลย แต่ก็ไม่เสร็จอยู่ดีนะ ไม่มีคำว่าเสร็จเลยค่ะ มีมาใหม่ๆเรื่อยๆ แล้วก็อัปเดตที่นั่งนะคะ คือเมื่อวานมีพูดถึงเรื่อง meeting ในไลฟ์สดไปแล้วค่ะ ก็มีคนเอ่อจองที่นั่ง meeting ไปแล้วนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนค่ะ ยังไงก็ยังมีที่ว่างอยู่นะคะ ลงทะเบียนกันมาได้ค่ะ ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Storm is brewing. Monica, Monica, was a lover or was it a dream? Or was it something more than what it seemed? I'll just sit about here.